ลุกขึ้นเลยเว้ยลมแห้งเลยเว้ย พับผ้าก่อน กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ดัง กำลังเรียนมานอน ลมมันแห้งยันมันหุ่มลงมาเนาะ โดยเนาะกะอีกครั้งเนาะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ โดยเขาพอกับสังสลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอกันมื้อนี้กะ <laughs> อยู่ที่เตาถ่านเนาะมื้อคืนที่สามแล้วเนาะนี่ กะสิขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องกันเด้อ โอ้ย ลมแห้งแท้ มีหยังอีหยังลูกอีหยังหยังหยัง
กินขนม
เอ้าอย่าเช็ดรีบไปดูว่าหมดขึ้นได้มื้อแรงบ่ได้นอนได้ลูกเอ้ย ลมก็แห้งนี่แหละอ๋อ อย่าออกไปได้ลูกย่าน อันนี้ก็ยักคิว อยู่ในในนี่ก็ยังย่านคือกันลูก ย่านมันหึมลงมา สบายดีลุงป้าแล้วลูก
สบายดีแล้ว
สบายดีเลยใช่ปะ อย่ามาเช็ดตัวทีบเด้อ นี่แหละ เมียนมานอน ครับ แล้วก็
กะชิมืออะไรเด้อ
ปออ้อยจับตัวทีบแล้ว ป้าก็บอกคิดนะว่าอากาศมันหนาวเลยมันสิ เฮ็ดให้เจ็บสละเจ็บแฮงเลยพลิกโตก็จะเม็ดได้ อืม แม่เจาะหูตี
บ่ มันลม
มันลม
มันลมออก
นอนก็ย่านย่านเนี่ยนะ <laughs> เอาเสื้อแขนยาวนี่มันหนาวได้เลย
โอ้ยปวดหนาดอก ใครมาแม่คุณบุ๊ก
ดู เอ้ย อย่าไม่รู้แม่มัดอยู่อย่าไปเปิด ย่านขนาดลูกโอ้ย เอาไปใช้มาสากนี่ มาสากไฟค่ะโอ้ย
เอาให้ใช้น้ำมันกับเอามือนำไปเลย
ไม่ใช่ไปใช้เฮาไปใช้เฮา เบิ้ง เออ หมดบอกแม่บอกว่าอย่ากินถิ่นตัวที่เบิ่งปากมุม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 อยู่ ยืมไปใช้เขาก็ไปส่งคืนเขาเลยลูกมาพี่ ใช่ยาหิวขาบ่
อืม
พน้ำพนะลุงป้าพอ ยิ้มยิ้มยิ้มให้ลุงป้าบ้างเด้อ
อืม
ยิ้มเด้อ เอ๊ มา
อืม
โดยน้องทางสลัดออกไปเบิ่งเตาถ่านก็คือเพนว่ามันลุอ่ะนะ
โอ้
พับ
ไอ้น้ำน้อย
หืมคือ คือเห็นยังไงวะ อ๋อแม่เจาะมันลูก
อ่างุน
ลมแห้ง คันไปเด็กหึ่มเลยพ่อพี่น้อย ร้านลมแห้งไปยันแท้
เคยมาแล้ว มันมีแต่หลุดหลาย
เอาไว้รู้ไหม เอาไว้ไม่ใช่รถหรอก ที่ทำตาถ่านเลยนี่มันแห้งลมแห้งพดมาไว้
อยากกิน
โอ้ย
ข้าวกะไม่อยากกินของคุณ
อยากกินข้าวปุ้นเอาเงินมา
เอา
เรียกเวียเหตุถามหาแต่ของกินแนวกิน ลมมันแห้งนะ ลมแห้งแต่ยาก
เอาหลุดออกมาหน่อยไหม จะหาเอาเสือมาก่อน
ที่ว่าคุณเด้อรถที่ลง
โอ้ใจ
มันผ้าผ้ามีผ้าไหมลูก โอ้ย
แม่ก็
เธอไปเลย
นี่ก็
เออนั่นแหละเธอ เออแต่ว่า
แม่ ก็ชอบทำ แล้วก็กระเป๋า
โอ้ยอย่าเข้านะหาเนี่ยมาหมัดเนี่ย
อ๋อ ช่อง
มานี่มานี่ โอ้โหเสื้อหันนะนะ ไปฟังอ่ะ โอ้โหมีเดียวนะเจ้าเนาะ ค่ะ ลมแห้งจังงง ไม่นอนแล้ว
นะคะเราจะไป
เบิ่งเต้าจะอัดเต้าก็ลมลู่แห้งเลย
บ๊ายบายค่ะ บาย นี่แม่
โอ้ย เก็บกองลม โอ้สุดยอดเลย โดยน้องพี่น้องกับโอ้ลมเพลงเลยมื้อนี้ เฮ้ย ลุกง่ายเนาะเป็นยังไง เนาะ โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิขอจบคลิปเพราะว่าสิพาลูกเมืองเฮือนก่อน ไปหาสากไฟฉายยัง
บ๊ายบาย
โดย
บา
ก็ไว้พอๆคลิปหน้าได้พาลูกมา
ย
จุ่มอ่ะ ไว้พอๆคลิปหน้าเด้อสิลูก สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไหม
สบายดี
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแรง
ปราศจากโรคภัย โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
บาย